วิธีดึงดูดคนให้เข้าหาคุณอันนี้คนจะถามผมเข้ามาเยอะนะครับ ถ้าวันนี้จะให้พูดง่ายๆเลยนะครับ การดึงดูดคนเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง เรื่อง หนึ่ง ดึงดูดด้วยอารมณ์ แล้วก็ดึงดูดด้วยรางวัล การดึงดูดด้วยอารมณ์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถจะเปลี่ยนอารมณ์คนได้ ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเจอคุณแล้ว คุณสามารถสร้างความบันเทิงได้ สร้างความเฮฮาได้ เปลี่ยนจากอารมณ์ negative หรือลบเนี่ยให้เป็น positive ได้ คนก็จะติดคุณ ไม่ว่าคุณมีเพื่อน คุณก็อยากจะชวนเพื่อนแบบนี้ไปในกลุ่มเวลาไปเที่ยวไปสังสรรค์เฮฮาถูกไหมแต่ไอ้พวกที่แบบมานั่งแล้ว bad ถั่วโวยวายตินั่นตินี่คุณก็ไม่อยากชวนมา อันนี้คือเขาเรียกว่าดึงดูดด้วยอารมณ์ ข้อที่ สอง ครับ ดึงดูดด้วยรางวัล เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราตามใครหรือ follow อะไรไปสักอย่างหนึ่งมันบางทีมันต้องมีรางวัลไว้ให้ด้วยนะ ดังนั้นนอกจากคุณดึงดูดอารมณ์แล้วคุณต้องดึงดูดด้วยรางวัลให้เป็น รางวัลบางคนอาจจะเป็นเงินเป็นทองอ่าแต่เราไม่คงไม่ไปยุ่งกับคนแบบนี้ รางวัลบางคนอาจจะเป็นเรื่องความสำเร็จในชีวิต ถ้าคุณช่วยเขาได้ รางวัลบางคนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ sexual sexual หรือว่าความรักก็แล้วแต่ คุณต้องพูดจาหรือว่า communicate ให้ความหวังเรื่องแบบนี้ไว้ด้วย ดังนั้นเมื่อเมื่อคุณสามารถดึงดูดด้วย สอง อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว คนก็จะ follow ต๊อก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 เริ่มตามไปดู เฮ้ย มีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า ถ้าดีเขาก็ตามคุณอยู่นั่นแหละ ไม่มีวันหยุดทำไม่เป็นเหรอ ทักมาที่ Club Gig ลองเรียน First Class ดูสักหนึ่งรอบการันตี เดี๋ยวใครๆก็จะวิ่งตามคุณ